สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จาก พี บี และ by PB Used Car นะครับ วันนี้มาเจอผมผมรถผมราคาโดนราคาดีจับต้องได้ไหมครับ วันนี้เขาบอกเลยถ้าต้องการรถโตโยต้านะครับ CNG จากโรงงาน มาตรฐานโชว์รูม และประหยัดโคตร เติม สองร้อย บาท สองร้อยสิบ กว่าบาท วิ่งได้ สองร้อย โล อยากรู้ใช่ไหมครับ มันได้ยังไงดียังไง คันนี้มาเลยครับ คันนี้นะครับ Altis CNG ปี สองพันสิบสาม นะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่าซื้อสดไม่มีแวตเนี่ยไฟหน้าเป็น multi-beam เรียบร้อยแล้วด้วย นี่ กระจังหน้า โอ้โห ตัวนี้เป็นโคมดำด้วยสวยอะสามกนแปด เก้าแปดสามศูนย์ สายมูต้องมาทะเบียนผมว่าเนี่ยเลขมงคลแน่นอน ตัวล้อแม็กนะครับโหหนามเตอร์ยังอยู่เลยอะเตาแต่แนวแนวแนวแม็กขอบ สิบห้า นะครับ ชัดเจนตัวนี้ครับผมกระจกไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ด้านนี้ กุญแจรีโมท บอกได้เลย คันนี้ CNG โรงงานดียังไงครับ คืออยากบอกงี้ครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดหก อี นะครับผม ระบบไฟฟ้าทั้งคัน และติดจากโรงงาน ตัวคันนี้ผมขอบอกกันเลย ผมเคยใช้รุ่นนี้อยู่ ซึ่งประหยัดมาก เติมแค่ สองร้อย บาทวิ่งได้ สองร้อย โล แล้วตอนนี้เชื่อไหมครับ น้ำมันมันจะสามมันจะ ห้าสิบ บาทแล้วอะแก๊ส CNG นะครับผมประมาณ สิบ บาทนิดๆ และที่มาสุดคืออะไรรู้ไหมครับ ความปลอดภัยสูงมาก เพราะติดจากโรงงานโตโยต้าเรียกว่าถ้าติดตั้งเอง ห้าหมื่น นะ และสามารถแยกระบบจะใช้น้ำมันเดียวก็ได้ ใช้แก๊สอย่างเดียวก็ได้ เป็นยามให้เรา และอยากรู้ใช่ไหมครับ ว่ามันติดตั้งและสวยขนาดไหนมาครับ นี่ ไอ้นี่เริ่มไปบอกนี่ไฟท้ายตัวใหม่แล้วนะครับ เป็นอย่างนี้นี่ขีดขาวไฟท้ายตัวใหม่เลยและนี่ครับเราเปิดดูด้านหลังกัน โอ้โห คือตัวนี้ครับ จะเป็นตัวปิดแท้งเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่นี่เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าปลอดภัยไหม จากบริษัทโตต้ามอเตอร์เห็นไหมครับ และด้านนี้นะครับเขาตรวจแก๊สทุกๆปีเลยนะครับผม ทุกปีเลยนะครับ วันหมดอายุของถังก๊าซนะครับ สองห้าเจ็ดห้า อีกสิบกว่าอีกสิบปีอะใช้คันนี้ แล้วล้ออะไหล่ครับนี่ครับเขาเก็บเป็นสัดส่วนมีทั้งล้ออะไหล่แม่แรง ครบทุกอย่าง และดูความสวยงามเขาเนี่ยครับ ฝาท้ายยังไม่เคยแกะไม่เคยแงะเลยครับ สวยงามครับ ท้ายสวย บอกได้เลย มีทำสีมาบ้างจากที่ผมสัมผัส แต่ไม่ทำสีชนหนักเลยทำสีปกติ ซึ่งทำสีดีแล้ว แน่นอนครับ คันนี้บอกเลยครับ สวยประหยัด และก็รถกว้าง รถขนาดกลาง หนึ่งจุดหก อี CNG โรงงาน ผมทำโปรโมชั่นราคาที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน มาจาก YouTube รถมือหนึ่งที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน เพราะโปรโมชั่นฟรีดาวน์ยังไม่พอครับตัวนี้นะครับ มีน้ำมันเครื่องกีให้ไปเลย สองปีเต็มๆโอ้โหแม่งเยอะจัด ยังไม่พอครับ มีการต้องเฉยฟรีหนึ่งปีเต็มต้องเฉยอะไรอย่างรถรถมีปัญหาเข้ามายกให้ แบตหมดเข้าประจำให้ น้ำมันหมดเข้ามาเติมให้ อันนี้ผมพูดถึงทั่วประเทศซึ่ง ที พี บี มีให้ด้วย ยังไม่พอครับ คันนี้นะครับ บอกเลย <coughs> โทษนะครับ มีไฟแนนซ์บริการครับทั่วประเทศอยู่ที่ไหนสามารถซื้อเราได้ เรียกว่าขึ้นเหนือล่องใต้เราบริการหมดเลย โอ้โหแล้วบอกเลยคันนี้ สวยกิ๊บอย่างนี้ ประหยัดอย่างนี้ ในตลาดไม่ค่อยมีเยอะหรอกครับ อย่าลืมนะครับ คันนี้มีคันเดียวเอง มาต่อเลยดีกว่าครับ นี่โห เนียนมืออะรูปมันเนียนมือบอกได้เลย ไฟนี่กระจกมองข้างไฟเลี้ยวด้วย เยี่ยม โอเค เปิดมากุญแจรีโมทด้วย สบายแล้วคันนี้ แน่นอนครับ หน้าว่าสวย เอ้ย หลังสวยหน้าต้องดีด้วย เครื่องต้อง work โอ้นี่ครับ มาต่อเลยดีกว่า นี่ครับผม เห็นไหมครับ การจัดเรียงของตัวแก๊สเห็นไหมครับ นี่ครับ สวยงาม เป็นการวางแบบของ Toyota เลยนะครับผม แน่นอนครับ ความปลอดภัยสูงมาก และตัวนี้เป็นระบบลูกปืน แกหัวระบบลูกปืนคือการฉีดของตัวหัวฉีดกับแก๊สเนี่ยครับผม สัมพันธ์กันอย่างมีนัยยะสำคัญดีๆเลย และตัวพันหกเนี่ยอัตราเร่งดีอยู่แล้วด้วย แล้วดูความสวยงามของรถต่างหากนี่ครับ หน้าเนอร์ยังไม่มีแกะเลยครับ ฝากระโปรงครับ สวยครับ หน้าสวยเลยอะ โห มาสตาร์ทดูดีกว่า อยากรู้ใช่ไหมรถแก๊สแล้วสตาร์ทมันจะเป็นยังไงบ้าง เฮ้ยมันจะดีไหม มา วิ่งแค่แสนห้าหมื่นโลเองอะ เป็นไงฮะ เสียงเพราะ เฉียบ มาดูไม่ได้ดีกว่า เดี๋ยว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 โอเค ไป
ร้อยสี่สิบห้า สามารถรับชมรับฟังได้นะคะผ่านทาง
ไปครับนี่ครับภายในเบาะหนังด้วย
แอปพลิเคชัน Connect ค่ะ
ตัวนี้ครับ Kevlar ครับผมเซ็นทรัลกระจกไฟฟ้าด้านนี้หมดเลย
Live นะคะผ่านทาง YouTube แล้วก็ Facebook Page Connect สี่ด้วย
และด้านนี้นะครับ
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นชุด
นี่ครับมี security กุญแจนี่เขาเป็นฝั่งไมโครชิปเรียกว่าปั๊มเราไม่ได้ ตัวนี้เราจะเปิดปิดแก๊สโดยระบบสัมผัสด้านนี้เลยนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าด้วยวิ่งแสนห้าหมื่นโล แอร์แบ็กคู่หน้า เอ บี เอส พร้อม แอร์เย็น เพลงเพราะ โอเคเลย และที่สำคัญสุดนะครับ นี่เขามีของตัวไอ้ตัวนี้นะครับ นี่ตัววัดนี่ตัวตัววัดอุณหภูมิด้วย
งานจากตัววริศรานะคะรวมถึงค็อกเทลและอีโมชั่น
ของเล่นเขาเกียร์นะครับเป็นของตัวนี้ครับ
เรารอคุณผู้ชมอยู่แล้วในชั่วโมงหน้า
เกียร์ท้ายประมาณนี้
วันนี้หมดเวลาของเฟิร์นแล้ว
เบาะหนังนั่งสบายครับ บอกได้เลย
ก่อน
ผมสูง ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหนัก แปดสิบ หัวไม่ติด ตัวใหญ่อย่างนี้ก็นั่งสบาย โอเคเลย เดี๋ยวนั่งหลังดูดีกว่า นั่งหน้ามันสบายใช่ไหมนั่งหลังให้ดูดีกว่า โอเคเลยครับ เบาะหนังสบาย อย่างว่านะเบาะหนังมันก็ทำความสะอาดง่ายครับ สบายครับงี้ แน่นอนครับ ซี เอ็น จี ราคาดีๆเนี่ยในตลาดมีไม่ค่อยเยอะและติดจากโตต้าด้วย และขอบอกเออผมลืมบอกไปนิดนึง เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง คือจะบอกว่าความแตกต่างของตัวเราติดแก๊สกับติดแก๊สโตต้ากับไม่ติดแก๊สโตต้าด้านนี้ครับ เวลาเติมแก๊สใช่ไหมครับ เราเติมด้านนี้เลย ซึ่งถ้าเป็นของตัวพวกติดตั้งแก๊ส ซี เอ็น จี ที่อื่นไม่ใช่โตต้ามันจะเติมที่ข้างหน้านี่เราเติมด้านนี้เลย เท่ไหมล่ะ เติม ยี่สิบ ก็ได้ เก้าสิบเอ็ด ก็ได้โหดีมาก อย่างเมื่อกี้บอกครับ สวยๆอย่างนี้มีไม่เยอะ ชอบคลิปนี้นะครับ โปรดกดไลค์กดแชร์นะฮะ กด subscribe ติ่งเหนือเพื่อภาคที่ต่อไป รถผมจอดบนสุขาภิบาลสามเลยซอยระแหงร้อยห้าสิบเก้ามานิดเดียว เจนชมเขียวเขียวพีบีรถบ้านเกรดเอเปิดวันเก้าโมงหกโมงครึ่งนะครับผมยังไงคลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ